เออนั่นแหละครับอ่ะ กดครับกดค่อยๆไล่เอาพี่เออเออเออปลายช้อนหงายขึ้น พอพอถูกแล้วถูกแล้วมาถูกทางแล้วครับเมื่อกี้หลงทางอยู่ใช่ไหม
โย
<laughs> อ่าเอา กดครับกดกด พอเออนี่ไง พอผมไม่ยืนใกล้หน่อยนะพี่รู้สึกดีขึ้นเลย
ไก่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 
ไม่ใช่ลืมอะไรไหม
ฮะ
ลืมอะไร
เดี๋ยวจะเต้น
<laughs>
หนึ่งสองสาม
พี่ตรงๆอะครับอย่าให้มันกระจายนะ
อ๋อเหรอ
ตรงๆตรงเส้นน่ะเส้นพี่อะสวยนะแต่การวางของพี่ยังผิดอยู่
เหรอ
พี่ต้องให้มันตรงขึ้นมาหมดเลยอันนี้พี่มันกระจายมาเวลาม้วนมันจะไม่สวยไหม
อ๋อ ไม่ให้มันขึ้นไปอย่างนี้อ่ะ
ถูกครับเอาไก่ไป
อ๋อ ไก่ตัวสไปซี่ป่ะคะ
สไปซี่เทริยากิเดหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับ วางตรงครับ อ่าเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแล้วผมดีใจมากเลยเนี่ยพี่
เดี๋ยวแป้งได้ยังเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ผมยังเครียดอยู่เลยนะ
เข้าใจอยู่
ใส่อะไร
เดี๋ยวแล้วใส่ซอส
มายองเนสก่อนนะครับ
อันไหนมายองเนส
พี่ดูรูมันดิครับรูขาวกับรูแดงอ่ะ อ่าสังเกตง่ายๆขวดสีเดียวกันแต่เราจะดูจากเอ่อ ที่เราบีบออกมาเนาะพอครับเออ ผมรู้อย่างเงี้ยผมยืนอยู่นี้ก็ดีนะไม่ต้องไปยืนใกล้ๆพี่ <laughs> กดดันใช่ไหม <laughs> เออเอา แป้งสุกยังครับ
อ่าอันนี้อะสุกแล้ว
สุกแล้วเอาเลยครับ ถ้าแป้งสุกมันจะเป็นยังไงฮะ
แป้งสุกจะเป็นขอบสีน้ำตาล
อ่าครับเอา ครับมือซ้ายกดนะครับมือขวาดันมาพี่ดันมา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 ปึ๊บเออเห็นไหมสุดท้ายพี่เราก็ทำได้ไก่วางทางไหนครับ
โอ๊ยโอ๊ยด้านนี้ด้านนี้
ทางโน้นครับอย่าหลงทาง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้อภัยวันแรก ถ้าหลายวันมาเจอเป็นอย่างนี้อีกไม่ยอมแล้วนะ
จ้า
<laughs> อ่าครับมามามาถูกทางแล้ว ครับใจเย็นๆครับ อ่า กดลงพี่ เออมือร้อนแตะผ้านะครับ แต่เวลาพี่ขึ้นพี่ขึ้นอย่างนี้เดี๋ยว
ใจ จ้า
พี่ขึ้นแบบเนี้ยมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
พี่ก็หันก่อนสิเอามา ง่ายไหมอ่านั่นแหละทุกอย่างมันมีเทคนิคนะพี่
ใช่ใช่
บางทีจะให้ผมพูดทุกอย่างก็
ไม่ได้
ไม่ได้บางทีมันลืมนะ ไม่รู้จะพูดอะไรบ้างแต่ละวัน
ดีนะ
พี่ต้องขายไปแล้วพี่
ดีนะที่ให้ให้พี่โอลิฟมาเป็นเพื่อนคนเดียวก็คนอื่นนี่อายเขาตายแล้วนะ
ศึกษาเอง <laughs>